คลิปนี้เรามาดูรายละเอียดของมีดเล่มนี้กันนะครับ มีดเล่มนี้นะครับเป็น มีดที่ทำจากเหล็กแหนบชนิดไม่มีร่องนะครับเป็นมีดเหล็กแหนบนะครับ และทีนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นมีดข้างเตานะครับ สาเหตุที่เป็นมีดข้างเตานะครับเพราะว่า คอ ในขั้นตอนที่ผมตีบีบกันนะครับ พอตีบีบกันปุ๊บเนี่ยแล้วตรงนี้มันเป็นร่องฉีกนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นร่องฉีกฉีกยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ นะครับก็คือนะครับเราจะเห็นร่องรอยตรงนี้มันจะเป็นร่องรอยหลุมสนิมใช่ไหมครับแต่ตรงนี้มันจะเป็นเรียบ ที่เรียบๆตรงนี้ก็คือรอยเชื่อมนะครับเพราะมันจะฉีก ฉีกยาวมาลักษณะอย่างนี้นะครับ พอฉีกยาวมาลักษณะอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีดเล่มนี้มันจะ เฉพาะใบมันจะยาวถึงประมาณนี้นะครับ แต่พอ ผมตีแล้วมันฉีกพอมันฉีกปุ๊บก็เลยตัดตัดในส่วนของคมอย่างเงี้ยเข้ามานะครับเข้ามาจนถึงตรงนี้เพื่อที่จะ ให้รอยฉีกมาสุดที่ตรงนี้นะครับ รอยสุดมาสุดรอยฉีกมาสุดที่ตรงนี้เสร็จแล้ว ตัวนี้ให้เป็นเป็นเนื้อเด็กเดิมเพื่อที่จะทำเป็นกันนะครับ เสร็จแล้วพอ พอขบวนการตีเนี่ยมันมีปัญหานะครับมีปัญหาตรงที่มันฉีก ก็เลยหยุดขบวนการที่จะ ทำให้มันสมบูรณ์นะครับหยุดขบวนการที่ทำให้มันสมบูรณ์แล้วก็ เอามาใช้ทำเป็นมีดข้างเตาไปนะครับ เอาไว้ใช้เล่นๆนะครับไว้ให้คนไว้ให้ยืมนะครับถ้าเวลามีคนมายืมมีดก็จะให้เล่มนี้ไปนะครับ แต่ทีนี้ ด้วยเชิงของรายละเอียดนะครับพอตีเสร็จปุ๊บนะครับ มีดเล่มนี้ไม่มีน้ำหม้อ ไม่มีน้ำหม้อไม่มีการปรับเกณฑ์เหล็กใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือพอมันฉีกปุ๊บผมก็หยุดเลย หยุดเสร็จแล้วก็เจียนะครับเจียเสร็จแล้วก็ ชุบด้วยน้ำนะครับไม่มีการน้ำหม้อไม่มีการผ่านกระบวนการปรับเกณฑ์เหล็กนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำปกตินะครับน้ำธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำเสร็จแล้วคืนไฟด้วยการย่างนะครับ ก็จะได้มีดเล่มนี้มานะครับ ตัวนี้ก็เลยผมก็เลยทำมาเป็น วีกิตนะครับทำเป็นวีกิตเพราะว่าคมวีกิตเนี่ยถ้าเวลาให้คนอื่นยืมไปเนี่ยกลับมาเราไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงมีดด้วยว่ามีดเราจะพังเสียหายนะครับไม่ต้องเสียดายคมมีดนะครับเพราะว่า ไอ้ตัววีกิตเนี่ยคมมันแข็งแรงนะครับถึงแม้ว่าจะเอาไปฟันลงดินไปขุดดินมันก็จะช้ำแค่เฉพาะยอดนะครับ ก็จะช้ำแค่เฉพาะเฉพาะยอดไม่เยอะนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ คมแบ่งซ้ายขวานะครับถ้าคมแบ่งซ้ายขวาสำหรับมีดทำงานเนี่ยก็คือผมจะไม่ให้ใครยืมนะครับ ก็คือถ้ายืมไปก็คือกลับมาก็คือจะต้องตั้งคมใหม่เลยนะครับ แต่คมชนิดนี้มันดีนะครับ มันดีตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีเหลี่ยมมีมุม ครับมีเหลี่ยมมีมุมมีแสงมีเงานะครับดู เรียบร้อยดูแล้วสบายตานะครับ แล้วเรียบร้อย มันก็เลยเป็นมีดที่สวยงามนะครับซึ่งมันจะผิดแตกต่างไปจากมีดคมแบ่งซ้ายขวานะครับถ้าคมแบ่งซ้ายขวาเนี่ยดูมันจะเป็นมีดเหมือนเป็นมีดเบี้ยวนะครับถ้าคนถ้าท่านไม่เคยเห็นก็จะบอกว่าเป็นมีดเบี้ยวเลยโดยเฉพาะช่างนะครับโดยเฉพาะช่างมีดนะครับ เพราะว่าผมจะมีอยู่เคสหนึ่งนะครับ มีอยู่เคสหนึ่งที่ลูกค้าส่งมีด ไปทำด้ามนะครับ ไปทำด้ามทำฝัก ทำฝักนะครับ ไปทำฝัก เสร็จแล้ว ช่างท่านนั้นก็ปรารถนาดีนะครับ ก็เจียจากคมแบ่งซ้ายขวากลับมาให้มันเป็นคมวีกิจเลยนะครับ ในความปรารถนาดีนะครับ ก็คือเพราะว่าท่านก็อาจจะไม่เคยไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะที่มันเบี้ยวๆนะก็คือมันเป็น สรีระของมัน ตามธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า เบี้ยวเพราะว่าสายตาเอียงสายตายาวนะครับ แล้วก็ทำออกมาให้มันบิดๆเบี้ยวๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ จริงๆก็คือ ด้วยโครงสร้างของมันมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะแต่ทีนี้ ข้อดีของคมชนิดนี้ก็คือ เวลากรีดกระดาษกระดาษเนี่ยมันจะหวานนะครับ แล้วมันเป็นคมตั้งต้นที่ให้ความรู้สึกว่ามันทนนะครับ ทั้งๆที่ฟันแรงๆนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นยางไม้มะม่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสดูก่อนนะครับ เทสคมณตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นคมกระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เป็นคมจากกระดาษทรายสายพานนะครับ ข้อดีของมันก็คือ ฟันแรงๆฟันหนักๆฟันอัดเข้าไปเถอะนะครับ ฟันอัดเข้าไปยังไงมันก็ไม่พังนะครับ ขอแค่ให้ฟันลงตรงๆอย่าฟันฟาดนะครับ ฟันอัดลงไปตรงๆอย่าฟันฟาดนะครับอย่าฟันเอียงนะครับอย่าฟันแฉลบนะครับ นะครับฟันลงไปตรงๆนะครับอย่าให้มันแฉลบนะครับ นี่คือ คุณสมบัติของมีดคมมีดชนิดนี้นะครับ ดูร่องรอยนะครับดูร่องรอย ตัวนี้จะเป็นคมสามสิบองศานะครับ คมสามสิบองศา ด้วยเสียงและน้ำหนักของการฟันเมื่อกี้เราก็เห็นไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองกรีดกระดาษดู นะครับ เมื่อกี้เราก็เอาส่วนตรงนี้ฟันนะครับ เราจะเริ่มปักส่วนจากส่วนที่ไม่ได้ฟันนะครับยาวไปถึงปลายนะครับ ผ่านจุดที่เราฟันไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าการเพราะว่าอะไรมันถึงกรีดได้ เพราะว่าการฟันมันไม่ได้เอายอดคมใช้นะครับ พอยอดคมแตะลงไปนิดนึงนะครับส่วนที่ทำงานก็คือส่วนของแก้มนะครับ ส่วนของแก้มซึ่งมันจะแตกต่างกับ การเฉือนนะครับการฟันจะแตกต่างกับการเฉือน แรงมีเท่าไหร่อัดลงไปให้หมดถ้าเป็นคมนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าฟันเฉียงอย่าฟันฟาดนะครับฟันลงไปตรงๆถึงแม้ว่าจะเป็น คมที่บางๆ แต่ถ้าเป็นยอดเนี้ย ยังไงมันก็ไม่พังนะครับ ถ้า มีดทำมา ตามขั้นตอนนะครับทำมาตามขั้นตอน หนึ่งมีดทำมาตามขั้นตอนสอง ฟัน ไม่ให้มัน ฟาดนะครับก็คือฟันลงไปตรงๆนะครับฟันลงไปในแนวดิ่งฟันลงไปตรงๆนะครับถ้าฟันเฉียงก็เฉียง เฉียงให้มัน เฉียงให้มันตามแนวเฉียงก็คือ คำว่าตรงในที่นี้หมายถึง ถ้าสันมีด สันมีดกับยอดคม มันชี้ไปทางไหนก็ให้แรงมันไปทางนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่า เนี่ยอย่างสมมติกรณีนี้ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยนะครับสันอยู่นี่คมอยู่นี่นะครับมันชี้ไปทางนี้นะครับมันชี้ไปนี้แล้วก็ต้องฟันลงอย่างนี้ไม่ใช่ว่า สันอย่างนี้คมอย่างนี้แล้วเราฟันฟาดลงไปอย่างนี้นะครับ ถ้าฟันฟาดลงไปอย่างเงี้ยยังไงก็พังนะครับเหล็กเทพแค่ไหนก็พังนะคมเนี้ยนะครับแต่ถ้าสมมติว่า เราฟันลงไปตรงเราฟันตรงไปตามแนวแนวของมันนะครับ โอกาสที่มันจะพังอ่ะมันมีน้อยนะครับ ด้วยพละกำลังที่ฟันลงไปเมื่อกี้นะครับ บวกกับ ไม้ก่อนะครับ ไม้ก่อนะครับเราก็เห็นแล้วว่า จริงๆแล้วถ้าเป็นการฟาดฟันยังไงมันก็ไม่ ยังไงมันก็ไม่ หมดนะครับคมแล้วมันก็เราก็จะมีความรู้สึกว่าแหมมีด ของเราเนี่ยรักษาคมดีจังเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นการเฉือนโลหะนะครับ แต่ถ้าเป็นการเฉือน แม้ว่ามันจะเป็นแค่ กระป๋องอลูมิเนียมบางๆนะครับ เฉือนแค่เบาๆนะครับ เฉือนแค่เบาๆนะครับ แค่นี้ก็ปิดจ็อบแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่คือเหตุผลทำไมคนโบราณถึงห้าม เอามีดเนี่ยไปตัดโลหะนะครับ ทั้งๆที่ กำลังการเฉือน โลหะเมื่อกี้เนี่ย ไม่มีไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของการฟันแรงๆของตัวนี้นะครับแต่ว่าคมมีดไปละ นะครับแต่ว่าคมมีดไปละ นะครับเหตุผลก็เพราะว่า ถ้าเราเฉือนเนี่ย ยอดคมมันทำงานโดยตรงนะครับยอดคมมันทำงานโดยตรงในขณะที่ถ้าเราฟันเนี่ยยอดคมมันแทบจะไม่ได้ทำงานเลยเพราะว่าพอยอดคมมันแตะปุ๊บ มันก็จะมีองศาของยอดที่มัน slope ออกมาเป็นบ่านะครับและตัวบ่าเนี่ยจะเป็นตัวรับแรงกระแทกทั้งหมดนะครับซึ่งไม่ใช่ยอดนะครับซึ่งไม่ใช่ยอดเพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่เรา เลือกที่จะทำงานนะครับอยู่ที่ความเข้าใจทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ที่ความเข้าใจเราต้องเข้าใจก่อนว่า เราเราทำอะไรอยู่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือ มีด ข้างเตานะครับเหล็กแหนบนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากให้มันกลับมาคมเหมือนเดิมมันกรีดกระดาษได้แล้วก็แค่ ไปรับส่วนบ่านี้เข้าไปนะครับมันก็จะกลับมากรีดกระดาษได้เหมือนเดิม กลับมาหั่นเนื้อหั่นอะไรได้ สบายๆเหมือนเดิมนะครับหรือ ถ้าไม่มี ที่รับนะครับ ถ้าไม่มีที่รับก็จะอาจเป็นลักษณะของการหมากนะครับ หมากกับเหล็กนะครับ หมากกับเหล็กเพราะเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้พอ พอเรา ถูกับไอ้เจ้าตัวกระป๋องแล้วเนี่ยนะครับ หน้าคมมันจะ อาจจะบิดจะเบี้ยวจะยุบนะครับก็แล้วแต่แล้วแต่ สภาพเหล็กแล้วแต่สภาพการชุบมานะครับแต่แล้ว เราก็จะเห็นภาพหนึ่งตามโรงฆ่าสัตว์ตามเขียงเนื้อใช่ไหมครับพอเขา หั่นเนื้อแล้วไปโดนกระดูกปุ๊บเนี่ยแต่ละมีดหมดคมเขาก็จะมาขีดกับเหล็ก ครับถ้าไม่มีเหล็กก็ก้นครกนะครับหรือของแข็งนะครับ ก็จะมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นลักษณะการทำงานอย่างนี้นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนี้เพราะว่า มีดคมมันล้มไปแล้ว นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โดยพื้นฐานนะครับ